ฉันละเบื่อลูกเธอได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยปั่นลูก
คุยไว้ไส้ผง
ปั่นลูกเจ้าบ่ด่าเบื่ออะไร
นี่ไม่ยังมองนอนไผ่นี่มองนอนหมาบ่
เอา
มองนอนหมาวัด
เอาก็มันอยากเล่นเนาะตอนนี้ท่านได้นอนเนาะ
นั่นมองนู่น
ก็มันจะเล่นเมื่อยก่อนจะนอนหลับ
เบิ้ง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 ลูกเธอดิเบิ้ง
อืมนี่ไม่ได้ดื้อไม่ได้ดื้อก็ไม่ได้ดื้อ
มองนอนยายนี่
แต่ก็มองนอนย่ายอ่ะ
ตัวสีเด้เนาะ
นี่ก็ไก่มันเลย
กูงึด
อีนี่ลมจะแม่มึงปึกคักอีเลยมือลมมา
เมื่อน่ะ พวดน่ะพวดน่ะ
ทำไม มาเลย ไปให้สุดไปให้สุดเลยหยุดมันที่นอน
โอ้ยตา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 ยอีกกว่า
ไปขวามึงคือบ่น้ำกูมาว่าบางหันน่ะบาง
พวดน่ะ
หนูมื่นค่ะเมื่อกี้หนูมื่น เนี่ยเมื่อกี้หนูวิ่งไปอย่างนี้แล้วหนูมื่นน่ะ
คือเราขึ้นมา เย็น
บอกบอกว่าจะได้ขึ้น
แบง แบงโคตรมวนเลยตอนนี้นะเวลานี่ละกวนยายบ้านบ่อยยายบ้านนอนโคตรมีความสุข
พวดน่ะ
อืมอ่ะมาตัว
พวดน่ะ
เอามันก็ขึ้นได้
ได้เบิดมือแล้วมือนี่อืม
อุ้ยอย่าอุ้มแค่นี้
อืม
มันยานมันบ่ยาง
กันทะเลาะกันทะเลาะกัน
เฮ็ดหลายเดือนหรอก
แบง เอา
อยากบอกน้ำเขายังก็รอดใส่แล้วนี่
จะมาส่งพลังอะไรตัวจะความว่า
โอ้ยตายมาทันแล้ว เอามามาทำไมอันเนี้ยมาทำไมโดดลงได้ไม่จำเป็นต้องขึ้นเว้ย
ขั้วขั้วขั้วมาเดินขึ้นขั้วเดินขึ้น
นะไม่ขึ้นค่ะ อ่ะปีนก็เลี้ยงได้ค่ะ
ขั้วเดินขึ้นขั้วขั้ว
โอ้ไม่จะเป็นซื้อมาทำมะเขืออะไรเสียตังค์ฟรี
เก้าร้อยขั้ว
ทอบอกเขาเจ้าเลย
โอ้
ตัวทั่วบัก
เบ่งมันยังตูไงซ้ำกูแล้วกูจะเอามันมาอยู่แหละเบ่งไปก็ดอก ไปไหนมานี่ก่อน
พูดอ่ะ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 
มานี่ก่อน
แม่มึงลูก
พี่เจ้า พี่เจ้า พี่เจ้าไปไหนมานี่ก่อนจะไปทางนี้ก่อน
เหนียวใจขาด
พี่เจ้ามานี่มานี่มาเล่นทางนี้
เล่น
โอ้ย
อย่าเล่นกันข้าวเหนียวสิใจขาด
จิบหายละ ใจโอ้ ส่งปลากิ้วเฉย หยังวะ ขัดฟิวเนาะโย่งคือว่าขัดฟิวคือให้แต่เดี๋ยวนี้
ปาดก็ดิ
ให้แต่เดี๋ยวนี้ โอ้
นี่ผู้ใดมากัดนี่อีขวานบ่
อีกว่าละ
โอ้ยดื้อแม่มกู
โย่งหายวะโอ
มันบ่ป่านี่ป่าไทยเดี๋ยวมันจะเหยียบหัวเขาไป
้ โอ้ได้ย่างไปก็ได้กินอยากแต่ว่า เออความคือเก่าเออแต่ประสำอีนวลดอก ได้อะไรอ่ะอันนี้อะไร นี่อะไร
ยา
ยาอะไร
ยาแก้เครียด
เครียดอะไร
ก็ซ่องเจ็ดมาบะทายเฮาเนาะ กินยาแก้เครียดตัว
เกียง เดี๋ยวพระเจ้า
ผู้ให้พนันก็อยากให้เพิ่นไทย
เอาบัตรที่คอมเมนต์มามีแต่ผู้วายมันคือบุรพา
คืออีดีว่าบัดนี้จะไปซ่องกระจกเบิ่ง
คือคือเขาว่าอยู่
ย้อนก็เจ้าว่า
เป็นเปเวคือเขาว่าน่ะ เฮ้ยจะไปตาถึงเนาะเอฟซีก็ได้
อาจารย์ถึง
โอ้ย
เอาไปพอละขอตากพัดลมก่อนเหนื่อยอ่ะ ยังค่าใจอยู่ว่างั้นเป็นหยังยุ่งคือหายเขาเจ้าถ่ายคลิปอยู
เออมัน่ค่าใจดี
ไอ้ตัว
อืมขอโทษก่อยแม่
บักข้าวเหนียวมันอยู่ข้างในมันอยากเล่นน้ำลูกอย่าเล่น
เอาก็ก่อยหยอกกับอีเขา
อย่าแกล้งมันอย่าแกล้งมัน
กลัวอยู่เนาะ ให้ผมเนาะไปจิกล้าหยอกอีกบัดนี้
มันก็มาเล่นอยู่ข้างนอก ลูกคือว่าเล่นทั้งนอกจังเข้ามา
เอาก็ตอนนี้มันมวนเนาะ
มันอหย่างงานนอน
ก็ท่านได้นอนเนาะ
มึงไปเล่นข้างนอกก้อนสิเขาก้อนสิเขามาไปเล่นก้อนเลย
มามึงมึงปานเจียวได้เดี๋ยวนี้
อืมเว้าบ่ม่วน
อืมว่าบ่มวนคัก สอนลูกสอนหลานก็บ่ดีบัดข่อยพ่อข่อยเว้าบ่มวน
เว้าอีหยัง
โอ
นี่ล่ะมันเป็นน้อนยายกับพ่อมาสั่งสอนนี่ล่ะ
พระเจ้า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 
จะมากัดกู
โอ้พระเจ้า
ยายทำไรอ่ะ ยายทำไร
อยากกินยาแก้เครียด
กินยาแก้เครียดทำไม
ต้องเกียดไม่ถ่ายแล้ว
<laughs>